เบเบแบบใหม่ครับล็อกครับชาวล็อกครับล็อก
เอาแล้วครับ เด้ตะวันโอ้ โอ้
ครับ
ดูหน้าเบเบ้กันก่อนดูหน้าเบเบ้ครับ
ดูหน้าเบเบ้ครับ
อ่านเอาไว้นั่นสี
ตัวที่หนึ่งที่เป็นแชมป์ตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ครับโอ้เหมือนกันเลยครับสองตัวนี้
ตัวนี้มาครับ เด้ตะวัน
งงหมดแล้วครับกรรมการงงครับ
เด้ตะวัน
วันโก
จอด
ไอ้ตกครับ
ครับแพ้แล้วครับแชมป์ครับ
โอ้ โอ้เฮ้ยคิว
ตกแล้วครับ ตกอีกแล้ว
กูเดียวแพ้หยิบไม่ดีหาหยิบไม่หน่อย
นี่ครับจำได้ไหมครับ
ไปเยอะไปเยอะ
บุล็อก
ไม่เอา
บุล็อก
ที่ทู
ก็บอกแล้ว
อ๋อ
โก
ใครชนจะไม่ดัง
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับสเตททูครับ
โอ้ยสเตทโทมันไม่เจ๋งอ่ะ
รู้จะจริง
ทำไมแม่งไม่เอาสเตทวันวะ
เชียร์มันพ่อมึง
แชมป์
แชมป์กับแชมป์
ตอนนี้แชมป์
เรียบร้อยครับ
แชมป์ใหม่ชนะ
นี่แชมป์ใหม่อีกแล้วครับ
เฮ้ยทำไมคิวยังแรงอยู่
แชมป์
ล็อก
เลยวะ
ใหม่ชนะมันลงใหม่แล้ว
ล็อกล็อก
อ๋อไม่ได้ลงใหม่
มันยังไม่ชนกับใครดี
ชนแล้วหลายทีแล้วด้วย
ชนกับไอ้อัน
ไอ้อันไอ้ขวานเด่นไปแล้ว
มา
อะไร
โอ้
โอ้ชน
เอาละครับเอาละครับทะเลาะกันนะครับพังไปแล้ว
แชมป์ใหม่แพ้แล้วครับ
อุ้ยเหลือคันนี้กับคันนี้ครับคนนี้
อันไหนอ่ะ
คันนั้นเนี่ย
มาเลยครับคุณอาจารย์ครับมาเลยครับมาดิครับมาดิครับ
มอเตอร์ไซค์เหรอ แชมป์เหลือแชมป์นะครับ
มาตกตก
แชมป์ชนแชมป์ครับ
ยาวพุงบัง
ไม่เอา
มาเลยครับจริงครับ
คุณน่ะแน่จริงหรือเปล่าตัวผมจะดับเลยนะ
ผมจะดับนี่ว่ะคุณครับ
มากูเขียให้มึง
หอยหวานน่ะนิ่มโคตรเลยว่า
กูล็อกครับ
ตัวแชมป์เก่าจะแพ้ไหมครับมาดูกันนะครับ
ตัวแชมป์เก่าจะแพ้ไหมครับ ไอ้นั่นย้ายตกนะหอยหวานไม่มีวันนั้นหรอกเพราะตัวหวานมัน balance ดีมันหมุนดี
เอาแล้วครับตัวใครว่าเสมอ
อุ้ย เสมอ
ถ่ายไม่ทันว่ะ
เอ้ยวัน
นี่ลูกว่า
โอ้
แต่ถ่ายได้
ย
แชมป์ใหม่ลง
อย่าเรายงลงยูทูบชื่อเบเบซ่า
แชมป์ไม่ได้เหรอ
เล่นต่อกับเพื่อนกันไหม
ไอ้นั่นครับ
เบเบโรงเรียนธีรสมอย่าตั้งชื่อ
เออสี่
ใคร
two one go
โอ้ ชน
ยายตกนะพยายาม
เอาครับ โอ้
เฮ้ยไม่ทันตั้งตัวด้วย
โป๊
เป็นไง
เอาแทนแล้ว
นิ่งเลยเห็นไหม
แทนแล้ว
เฮ้ยตัวทีเจ๋งมากเป็นไงกูแทนนะ
มัน นะครับ เป็นไงแพ้ให้เพื่อน
เฮ้ยทำไมมันชนมันไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
แพ้เพื่อน
เอาถูกย่างอ่ะ
แพ้ให้เพื่อน
สี่ two one go อะไรไม่น่าให้ทีเลยแล้วแล้วกูทำของมันพังอ่ะ ก็มันอยากเล็งมึงก่อนนี่
ไอ้ไอ้ดูเก็บให้หน่อยให้บาทาเลย
ช่างมัน กูมันไม่ใช่ตอนนี้ไอคิวไอคิวได้ตัวนี้แล้ว
ไอ้ตัวตัว โอ้ยเอานี่ครับ
ยังไง
โอ้ครับโอ้ครับโอ้มันมากเลยครับ
แพ้อยู่ตัวนั้นนี่เริ่มไม่อัดต้องนะผมนี่ หวานเขี่ยไปเลยหวานไม่มีวันแพ้เพราะตัวหวานมันวิ่งดี
ตัวหวานวิ่งดีแต่ว่า
ใช่หวานวิ่งไปอ่ะ
ไม่หรอ
นู่นนี่จะดับแล้วครับ
ไอคิวแพ้
นี่นี่ก็ล็อกครับล็อก
คิวอย่าเคลียร์อย่าไปครับหวานหวานหวานมันหลวม
หวานอย่าไปครับหวานหวานกลับมาครับคุณหวานอย่าไปครับ
เฮ้ย
ถ้าหวานไปหวานตายครับ
ตายแน่แน่
เพราะมันใหญ่กว่า
ว้านี่คือผู้ชนะครับ
บอกแล้วอย่าไป
เย้
ล็อกครับล็อกครับ
คุณใหม่ครับชนะนะครับ
สเตทโบ
โลนี่
ไม่ดีโชว์ร็อก
ล็อกครับ
เจอ โอ้
เฮ้ยไปแล้วครั แชมป์ตั้งตัว
จะนี่มา
โอ้ย
แชมป์ชูที่แชมป์
แชมป์ใหม่ครับแชมป์ใหม่ครับดับ
แชมป์เฉือนแชมป์
ติด แชมป์อีกแล้วครับคุณคิวครับ
ขยับแชมป์ครับ
ขึ้นมาจากไหนครับ
แชมป์แชมป์ปัญญาครับ
ว่าหลง จากตัวเลยนะ
เพราะโอ้ยกระเด็น
ไม่มีใครนะเสมอกันนะครับนี่คือแชมป์
เอานี่นี่ทำอะไรครับ
เฮ้ยของคิวมันคว่ำ
ครับ
เอาคุณทำอะไรอยู่ครับ
จะถ่ายคิวคว่ำอย่างนั้นเลย
ของนาน ถ้า
อันนี้ไปลิฟต์อ่ะคิวโดนลิฟต์เลยตกอย่างนั้นอ่ะไม่บอกครับไม่ทำอะไรอยู่
ถ้าแข่งทำไม่ตายนานนาน ไม่ยอมแพ้แล้ว
นี่ไม่ได้แชมป์แล้วครับ
ต้มเองของกีนี่นะ
โหลแชมป์ครับรองแชมป์ครับ
อันนี้แชมป์กาครับ
นี่แชมป์เก่าครับ
โอ้ แชมป์กาชูแล้ว
นี่ก็แข่งกันชนกันมันไอ้นี่ก็อยู่คนเดียวนี่ก็ชนกันมันนี่ก็อยู่คนเดียว
แข่งกา แชมป์คนลบนะครับอ้าว
แหมมึงไม่เจอกับใครเลยนะ
โอ้ชนซ้ำอีกมีการชนซ้ำอีกครับ
แม่งเล่งดอก
แชมป์อีกแล้วครับ
สี่สองวันโอ้
โอ้
ชนะ
โอ้ยเสียทั้งคู่เดี๋ยวครับโอ้ย
เสียแรงนะครับ
เฮ้ยแพ้แพ้
ได้
มาบน
มามามา
ไปเล่นบางประตู
วันจันทร์
แบบไม่ไปนะครับ
เอาไปกลิกเอาสัก
โอ้โหดู
เยอะ
ระวังหน่อยนะครับ
โยโนโน
อันตายอันตายไอวาสนา
ไอตายแล้วไอตายแล้วบอกแล้วว่าพอ
เพราะว่าเมื่อกี้มันดังแป้ง
แชมป์ที่มีนี่คือตัวแชมป์สี่ดวน
ยังไม่ได้ตัวแชมป์ ยังไม่ได้เสียวัน
ได้แชมป์คิวยังเหลือตกใจอยู่ไหมแชมป์ยังไม่ตู้นะครับแชมป์
เอาละครับโอ้ยคนเดียวเลยครับ
แชมป์พักเหนื่อยแชมป์พักเหนื่อยนะไป
เหมาครับ เหมาครับเหมา
เย้หมอกลัวหมอสอง
แล้วตู ผมแชมป์พักเหนื่อยเฮ้ตัววันโอ้เชิญไอโดมก็กลับ
สี่ตัวโก
ใครกระเด็นวะ
ลังสิบ
โย
ตายไปคนหนึ่งแล้วครับ
โดมอยู่ข้างบนดูโดมยังไม่กลับ
รู้แล้ว ถึงโดมมาก็กลับได้เลยเพราะว่าพ่อโดมมาแล้ว
เออ ไม่พโดมยังไม่เซนโอ้ย
อาโดมกลับแล้วเหรอ
โอ้เจ้
ขอตูดโดมดู
เอาเจ้า
กระเป๋านี่เชิญออกไปทีจ้ะ
ชาวานชนะ
เลี้ยงดิ
อาจจะนะ
ไม่ใช่ผมชนะอีกแล้วครับ
นี่เหล็กไอทีอะ
โอ้ยนี่ก็เป็นแชมป์เลยอ่ะนี่ก็สี่ห้าสมัยอะ
สี่ตัวไอ้วะไอ้อันเหล็กไอที่แตกแล้วเอามาดูหน่อย
นี่หรอก
หัวแตกอันนี้นะครับที่เอาเหล็กมานี่นะที่อันนี้มา
โอ้ย
เอานี่มาใส่ตรงนี้
ไหนตรงไหนแตกครับตรงไหนแตกครับ บล็อกครับ
นี่ก็แตกครับข้างบนมันแตกนี่ครับแตกตรงนี้ครับ
ไหนครับแตกครับ อ๋อนี่เหรอครับไหนครับ
เฮ้ยยังชุดได้เขาว่ายังชุดไม่ได้อ่ะ
นี่เหล็กใครครับ
โอ้แตกอีกแล้วเอาไม่นี่นะไม่นี่นะ
พูดดี
บล็อกครับ
ของไอ้ดมอะไรแล้ว
เอาตัวนั้นไป ไอ้แดกดู
กันเกย์ครับกันเกย์ครับ
นะครับ
นี่การนี่คือการขันครับขันแบบชาวล็อกครับขันแล้วทิ้งครับ
ไอ้ย้อยตกนะพี่ยันนี่
นะ คันคันแล้วทิ้งคันคันคันแล้วต้องทิ้งจ้าจ้า
ชุดเลยไหมครับชุดเลยครับ
จ้าจ้าจ้า
เฮ้ยเหล็กเหมือนของไอ้ฟางเลย
ใครว่ายังชักไม่ได้อ่ะชักได้เออแตกเป็นหลายคนแล้วอย่างนั้นอ่ะชักได้เออชักได้
ชักว่าว
แต่มันใส่ไม่เข้า
หมุนให้อันหมุนให้หมุนหมุน
สวัสดีครับเดี๋ยวมึงนะมันพังครับมึงซื้อใหม่ด้วยนะครับ
มา
ใส่ไม่ได้ครับ
มาหมุนให้ครับ
บล็อกครับ ชาวล็อกไม่ได้
ไอ้อันโต้เปลี่ยนเหล็กข้างในเป็นเหล็กอันนั้นดิไอ้อัน
ล็อกครับ
เขาถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ย
อะไรครับ
เอาไม่ดีไม่ดีเหล็กข้างในอันไม่เอาเอานี่แหละของกู
นี่คือที่ขายชาวล็อกนะครับสีขาวๆเนี่ยครับ
จะหมุนได้
ครับครับครับเนี่ยดูการไขนะครับ
แต่ของ ของพี่จะหมุนไม่เข้าใช่ไหม
ดูครับ
เออเลยว่าทำไมเลี้ยวแปลกๆไอ้กาแล็กซี่เอสสามของพี่มันจะ
ดูการไขแบบชาวล็อกครับเนี่ยคนนี้เขาคนเนี่ยแชมป์ครับชาวล็อกครับ เนี่ยขันขันขันแล้วก็ทิ้งครับ
มันจะอย่างนี้ไม่ได้
ไหนไม่ทิ้งแล้วครับ
ทิ้งเปล่าครับ
ที่ใครวะครับ
มาครับเฮ้โกวันตอนแข่งครับเฮ้ยเฮ้ยสี่
อย่าให้ตกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โต วันเดี๋ยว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 
เหล็กอะไรวะ เดี๋ยว
มีคนจะลงไหมครับคุณลงไหมครับ
ฟังเดียวฟังมีตุ่ม
เขาลงครับ
รอบเดียวนะครับ
รอบเดียว
แบตเตอรี่จะหมดแล้วครับ
ตัวลงไหมครับตัวลงไหม
เฮ้ยไอ้ว่าเหล็กเพื่อนนี่นะ
ลงไปเลยเออลงไหมครับ
เดี๋ยวเราขอไปดูก่อนครับ
ใช่เหล็กกันไง
ลงไหมครับเดียวไม่มีการลง
ใครครับ
ของคุณฟางฟังมีตูอย่าง
ไหมมีการ เปล่าฟางคน
อ๋อของคุณ
นี้เห็นไหม
คนนะครับกูไม่มี
เนี่ย
มา
แล้ว
ขอรวบวงด้วย
นี่ครับ
ของคุณตัวดำนะครับของคุณตัวดำ
นี่ตู้ เร็วมันเยอะเกินนะหนาแล้วมันมึน
อย่าให้ตกนะ
เดี๋ยวกูถ่ายให้หมดเนี่ยใครเขาขี้โกง
ที่ร้านก็ว่างอย่างนั้นมันต้อง ไปตรงนู้นไปตรงนู้น ไปเดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
go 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 ไปแล้วครับ
ที่กันแล้วดูดูบรรยากาศครับ
กลุ่มในเบสแยกครับ
ดูบรรยากาศ
เหนือ นี่ควายครับเนี่ยควายมาจากครับ
เบสครับ นี่ไปเบสครับ
นี่ครับครับครับเทพครับเทพครับ ล็อกครับล็อกครับเอาชุดกันแล้วครับโอ้
เริ่มใหม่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 
ไปเลย
อย่าเจาหัวคนอื่นนะ
เจาะไม่ได้หรอก
พี่เป็นคนประกาศเองกรรมการ
แต่ถ้าเป็นไก่กูมึง
พี่มาฝากถือก่อนไหมพี่
เอาไม้อะไรมันไม่ออกก่อนเนี่ย
พี่ อ่าผมมีคนของไหมครับ
นกเขาชักเป้าชักเป้า
นั่นนั่น
เฮ้เนี่ยเขาจะเอามาวันโก
โอ้ วันโก
ชุด นี่แหละจับตา
เยอะอายุ
มามาใหม่นะครับ
อายุ อายุอายุ อายุ
อายุอายุเฮ้ยคุณอาเก็บตรงนี้
อายุ อายุ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งสอยกู
อายุ เฮียดับแล้ว
ไปดิเว้ย
เอ้ยมันไม่หนุกอ่ะ
ไปตัวกูได้ที่ห้า
อย่าซื้อใหม่ดิ
เต้นลงไม่ได้ครับ วัดครับใครจะดับก่อน ทีอะไรต้องเขี่ยไป
มึงดับ ที่ยังแรงอยู่เลยแอบเห็นแม่นี่เหี่ยเลย
เออ แน่จริงเอาไอ้ยางออก เขี่ยไปจ้า
นี่
กูขอแทนเลยยางนี่
ของแทนนั่นแหละ
ก็โอเคไง
แทนให้
ไอ้แทน
แทน
อยากให้แทนก่อนว่าดังแล้วพวกเราเอาไว้เพราะเมื่อกี้ผมเอาตั้งหลายตัว
ให้เลยเหรอ อะไรคือยางวะ
ไปเล่นที่โต๊ะเหมือนเดิม
พ่อผมบอกครับ
เดี๋ยวกู
ดีกว่า ไปเล่นที่โต๊ะเหมือนเดิมดีกว่าไหม
ก็ดีฟัก